สภาพในคุกเป็นไงบ้าง
ดูแป๊บ ค่อนข้างจะเหงาเหลือหกร้อยวิ
ประท้วงยังไงให้โดนจับวะ
เพิ่งรู้ได้สัตว์ประท้วงแม่งใหญ่ขนาดเนี้ยมันโดน มันมันพอๆกับยิงคนตายเนี่ยรวมกันประท้วงเนี่ยไม่ดิมันหนักกว่ายิงคนตาย
บินโชว์แอร์โชว์มีแอร์โชว์ด้วยว่ะ
เฮ้ยมีแอร์โชว์อ่ะ
แบบตีลังกานี่นี่จะตีลังกาให้ดู
อ้าว มันน่า
จ่อกลัว
<coughs> น้องกูจะโดนจับกูไม่ยอมเว้ยกูต้องยิงให้ตาย
อะไร อะไรเนี่ย
กูรอปล้นรถอ่ะไอ้เหี้ยรถรถสายตรวจออกมาน้องน้องน้องไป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 ดักปล้นรถดักปล้นรถ
จบแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วจบแล้ว
ดักปล้นรถ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอาลูกโม่ไปยิงมัน
เอา จบแล้ว อีจบแล้วไม่มีเลยแล้ว
กูดักปล้นรถรอไอ้เหี้ยรถรถรถข้างในมันจะขับออกมาขับมานี่โดนกูอ่ะ ขึ้นลำรอขึ้นลำรอขึ้นลำรอเลย
โอ้โหย โอ้ย โอ้โหย มันขึ้นลำปืนแป๊บโอ้โหย
<laughs> แม่นเกินอ้าย
ไม่ทันละ ไม่ทันละหนีไปขึ้นลำปืน เชี่ยมันไล่ยิงกูอะ
ค่อนข้างจะดูเดือดไอ้เหี้ย
กูไม่ได้กูไม่ยังไม่ได้ยกยังไม่ได้ยกเลย เดี๋ยว เดี๋ยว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 
ระวังหนี
ก่อนแป๊บนึงกูขึ้นลำก่อนเดี๋ยวเจอกู เดี๋ยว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  อ้าวขึ้นลำแล้วนี่ เอ้ยช่วยสู้ไม่ได้ลืมไปขึ้นลำแล้ว
ไอ้ตังขึ้นลำยังขึ้นขึ้นตาม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ย กด Merry Christmas มัน
ไม่ได้คิดมากมัน <laughs> โอเค ดักในไหน
ปืนนี้ มันไม่จะตาย
โอ้โหโห Merry Christmas
อยากได้รถ
Merry Christmas
<laughs> เฮ้ยไปลืม Merry Christmas มันอะแบบไปวัดอะ
<laughs> หมุนรอบมันแล้วไม่ได้คิดว่าอ่ะ
เหี้ยทำทรงกอดไหล่อย่างเป็นมิตรไอ้เหี้ยที่ไหนได้
เดาทุกทุกฝ่ายอ่ะ ไม่ได้คิดมาก
กูว่าจะโดนแล้วกูกูเข้มเกินไม่โดนหรอก
เกือบโดนต่อยแทนอะ
เออฮะกูโดน
ไม่ไม่เกือบโดนลุมกระทืบแทนใช่ไหม
อืม
ฮะกูเหรอ
มองหน้าเขาอะ
ไอ้บงไม่ได้เงินแล้วเหรอ
กูโดนลุมกระทืบเหรอ
ไม่ไม่ที่มึงบอกอะมึงไปมองหน้าเขาอะ สุด
อ๋ออันนั้นคนละเหตุการณ์คนละเหตุการณ์
อ๋อไอ้เหี้ย
นี่ไอ้นี่ก็
เก็บหมดอ่ะบอกเลย
เฮ้ยกำลังตอบไอจีสาวเลย
กีตาร์เข้าร่วมด้วย เฮ้ยขอกีตาร์เลทเปล่าอยากได้ปืน กีตาร์โหดเกินครับกีตาร์ผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
เอาเฮ้ยยิงผมทำไม
ขอขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจยิง
ผมผมผม โหดเกินอ่ะ
ผมผมอะไรผมอะไรโถ
โอ้ย
แม่งเอ้ยจะรอยิงกูกู
ผมผมไม่ได้ล่อผมไม่ได้ล่อ
ไอ้ไอ้สตาร์คนี่ไม่ใช่มันควักมามีปืนอีกแล้วเนี่ย
กีตาร์กีตาร์มานี่หน่อย
เฮ้ย
กีตาร์มาเนี่ย
คนมันมีปืนคนอะไรอะไรอะไร
กีตาร์
ขึ้นลำรอนี่โดนยิงหมดอ่ะบอกเลยเฮีย
เปิด IG แล้วอันนึง กำลังจะเปิด IG เลยโป๊ะปังโป๊ะปังโอ้อะไรก่อนดีเนี่ยฮะ
กีตาร์มันยิงกูด้วยฮะปืนโคตรรัว
มาใหม่มาใหม่มาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันยิงให้สัญญาณด้วยสิเดี๋ยวจะได้ช่วยยิง มันคุยอะไรกันวะ
สำรวจแมพ
ไอ้เฟิร์สเสียงหุ่นยนต์ว่ะ
อืม
อ้าว ตำรวจเมื่อกี้เดินมาหน้าค่ายแล้วหายไปไหนเมื่อกี้กูเห็นอยู่ ไอ้เหี้ยตกใจหมด เฮ้ยหายไปหมดเฮ้ย หายไปไหนกันหมดวะ เมื่อกี้น้องเห็นเปล่า อ๋อมาละออกมาละ
อ๋อนี่ไงตรงตำรวจโผล่มา ถ้าให้สัญญาณก็สัญญาณเลย
ตัวดีกูพยายามนอนกูพยายามนอนแบบเนี้ยพอกูพยายามนอนแบบเนี้ยมันก็
มันนี่มึงตรวจพวกเดียวกันด้วยเหรอเนี่ย
มันก็กลับไปไม่ได้เว้ย
ห้องแต่งตัวตำรวจมาอยู่ตรงไหนวะกูอยากดูวะ
ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์เดี๋ยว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 
เลทเลทไหมพี่เลทไหม
ได้เหรอแบบเนี้ยแต่งได้เหรอวะ
เลทเลทอะไรเลทไม่มีเลทแล้วดึกไปแค่มาสองทุ่มยังรอจะให้อยู่
เขาตรวจเจอแต่ เอ็ม เค เอ เค เจ็ด
<laughs>
ของกูไม่เจอเหรอ
ทำไมมันเงียบไปวะ
เฮ้ยเฮ้ยห้องแต่งตัวตำรวจอยู่ไหนวะอยากดูอะ
ฮะ
มันให้ประชาชนมันซ่อน
ห้องแต่งตัวตำรวจ
อย่างเงี้ยครับ
ตัวไว้อ่ะ
ผิดระเบียบ
อ๋อประชาชนคือมองไม่เห็น
อ่า
ไฮเทคจัด ชั้นสองแล้วมั้ง ไม่มีบันไดขึ้นด้วย
ลูกปืนหมดลูกปืนหมดลูกปืนหมด ได้คิวไปตัวหนึ่งได้คิวตัวหนึ่งได้คิวตัว
เกินโหดเกินโหดเกินเพื่อนผมตายหมดแล้วอ่ะเพื่อนผมน้องผม
โอ้ตังตังกูให้สี่หมื่นไม่หมดแล้วนะ
เพื่อนผมน้องผม
น้องผมเพื่อนผมอ่ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้ที่มีอีกแล้วเนี่ย
ตายหมดแล้วอ่ะ ผมไม่ยอมอ่ะ
เออ
เย้ยภาพตัดผมไม่ยอมว่ะภาพตัด
ไม่ได้ตำรวจคนเดียวไม่ได้กีตาร์ไอ้
ไม่กีตาร์ข้าม
เฮ้ยน้องผมน้องผมเฮ้ยเพื่อนผมด้วยน้องผม เจอของดีกว่า ดูซิมีทองอยู่จริงไหมข้างใน เฮ้ยเหี้ยข้างในมีห้องด้วยว่ะ
ฮะ
ค่อนข้างจะไฮเทค ไอ้ในร้านทองอ่ะ
ตายหนึ่ง
กีตาร์ตายอ่ะ น้องน้องโอ้ยกีตาร์เอ้ย
ตายสอง
หลังกูเล่นเองเลย
ตายสามเฮ้ยเกิดนะเกิดนะเดี๋ยวเกิดนะ
เย็ดเย็ดเย็ดกูกำลังยิงมันอยู่
หมดเป้า
หมดเปล่าบนหลังคาตายหมด
หมดแล้วมั้ง
ด่าเป้าด่าเป้า
ยัง
หมดแล้ว
ด่าเป้า
หลังคามีสองตัวเอ้ยอีกตัวนึง
ตาย
สี่ตัว
หน้าหน้าค่ายหน้าค่ายมันเกิดในทันที
โหดเกินโหดเกิน
เห็นแล้ว
ห้องใส่ตีนกบ เอ้าเฮ้ยห้องตีนกบหายแล้วเหรอ
ขอกำลังเสริมหน่อยขอกำลังเสริมหน่อย
ห้องตีนกบไม่หายไปแล้วเหรอ
เชื่อผมได้ปะล่ะ
เดี๋ยวไปซื้อปืนนั่นก่อนอยากเล่นอยู่อ่ะที่กูบอกไปอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ ในบาริเออร์น่ะ เจอกูแน่ ขวามือ
ถ้าไอ้ก้าเข้ามานี่ไอ้ก้าได้เงินฟรีเลยนะเว้ยทำไมไม่ชวนวะ
ไอ้จุกสูตรตรงนั้น โอ้ยเสียวเสียว
ไม่ชวนไอ้ก้า ไอ้ก้าอดได้เงินสี่หมื่นเลย
อุ้ยเสียวเสียว